อย่าทำฉันเลย
ลุกขึ้น ไป เข้าไป
รับขนมอร่อยอร่อยสักชิ้นไหมคะ ชิ้นละ10 บาทเองนะคะ ขนมค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ รับขนมสักชิ้นไหมคะ
แม่
อ้าว งั้นคุณมีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่าคะ
เปล่า คือว่าฉันเห็นเธอดูขยันดีอ่ะ ก็เลยว่าจะชวนเธอไปทำงานบ้านที่บ้านที่นั่นอ่ะ มีที่พักให้ด้วยนะ แล้วก็มีข้าวให้เธอกินฟรีด้วย เธอจะได้ไม่ต้องมายืนตากแดดขายขนมแบบนี้ไง สนใจไหม
คุณไม่ได้หลอกฉันใช่ไหมคะ
ไม่ได้หรอก เนี่ยบ้านฉันอยู่แถวนี้เอง
อ๋อ ค่ะ ฉันก็ไม่มีบ้านอยู่พอดี ถ้าฉันได้ไปทำงานกับคุณน่ะ ฉันก็จะได้มีที่นอน ฉันตกลงไปทำงานกับคุณค่ะ
เธอคงคิดว่าได้มาอยู่บ้านเนี้ย แล้วจะได้สุขสบายอะสิ เธอคิดผิดแล้ว รีบเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วออกไปทำงานได้แล้ว
ทำไมเหรอคะคุณพิมพ์
ฉันแพ้ถั่ว เธอใส่มันลงไปทำไม
เออ คือฉันไม่รู้จริงๆอะว่าคุณแพ้ถั่ว ถ้าเกิดว่าฉันรู้ก่อนหน้าเนี่ย ฉันจะไม่มีทางใส่มันลงไปแน่นอนค่ะ
นี่เธอกล้าเถียงฉันเหรอ ปากมีทำไมไม่ทำ
ฉัน
เธอนี่มันน่ารังเกียจจริงเลย ทำผิดให้ไม่รู้ตัวอีก
ฉันขอโทษจริงๆนะคะ ต่อไปฉันจะถามคุณก่อนค่ะ
แพลว แพลว นี่ เธอ ตื่นได้แล้ว กี่โมงกี่ยามแล้วทำไมยังไม่ตื่นไปทำงานอีก ค่ะ แล้วนี่เป็นอะไรฮะ มาทำงานวันเดียวก็เป็นอย่างนี้แล้วเหรอ เฮ้ย โอ้ยตัวร้อนมากเลยอะ นี่เธอ ทำไมถึงได้อ่อนแอขนาดนี้คะถ้าอยากจะอยู่บ้านนี้ต่อนะต่อไปห้ามป่วยอีกเข้าใจไหม
ฮัลโหลพี่พิมพ์ ผมกลับมาแล้วนะ ผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะพี่พิมพ์
ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนของพี่เอง
ฮะ งั้น ผมขึ้นไปเก็บของก่อนนะ
คนนี้น้องชายของฉันเอง เธอห้ามไปยุ่งเด็ดขาดเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ ขนมอร่อยอร่อยค่ะ ทำเองเลยนะคะ
พ่อ นี่พ่อจอดรถทำไมอ่ะ
ลูกดูเด็กผู้หญิงคนนั้นสิ เขาดูขยันแล้วก็น่าสงสารเนาะ มายืนขายขนมอะทั้งที่อากาศร้อนแบบเนี้ยเพราะว่า พ่อลงไปอุดหนุนเขาหน่อยดีกว่า เขาจะรีบกลับบ้านไง
ขนมอร่อยอร่อยค่ะ
หนู ขนมน่ากินจังเลยอะ
รับสักชิ้นไหมคะ ถ้าไม่อร่อยไม่ต้องจ่ายเงินก็ได้ค่ะ
<laughs> ได้ งั้นลุงขอชิมชิ้นหนึ่งนะ
ได้เลยค่ะ
อืม
อร่อยไหมคะ
หวาน
คุณลุงคะคุณลุง คุณลุงเป็นอะไรอะคะ คุณลุง
พ่อเป็นไรอ่ะ พ่อ เป็นเพราะเธอ เธอทำให้พ่อของฉันตาย น้องห้า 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 หลับแล้วเหรอ เข้าไปดูหน่อยกัน
ผู้หญิงกับผู้หญิง มันจะไปสนุกอะไร ต้องผู้ชายแบบฉันสิ รับรองถึงใจแน่ เสร็จฉันแน่
ช่วยด้วยปล่อยฉันปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะ แกปล่อยฉันนะ
เอ้ยเอ้ย เอ้ย
ฉันบอกแกแล้วไงว่าคนนี้ของฉันแกอย่ามายุ่ง ไปไหนก็ไปเลยไปไป
ขอบคุณคุณมากนะคะ ที่ช่วยฉันไว้
นี่เธอ ฉันไม่ได้อยากจะช่วยเธอ ฉันเกลียดเธอ รีบเก็บของออกจากบ้านฉันซะ ออกไป อ๋อ แล้วถ้าเกิดว่าวันพรุ่งนี้ฉันยังเห็นหน้าเธออีกแล้วก็ ฉันไม่รับรองนะ ว่าเธอจะอยู่ว่าจะตาย ฮัลโหล
ฮัลโหลพิมพ์
ว่าไงแก ได้เรื่องอะไรไหม
ได้ คือว่าฉันตรวจพบยาฆ่าแมลงชนิดหนึ่งที่ทำให้พ่อแกเสียชีวิต แต่น่าแปลกแกบอกฉันว่าคนที่ทำเป็นแค่เด็กผู้หญิงที่ไร้บ้านอย่างนั้นเหรอ
อืม ใช่ ทำไมอ่ะ
แกดูยาที่ฉันส่งไปในแชทนะ ยาตัวนี้ในประเทศของเรายังไม่อนุญาตให้นำมาใช้หรือจำหน่ายเลยนะ มีแต่ที่ต่างประเทศเท่านั้น หรือถ้ามีคนหิ้วมาก็น่าจะมีเงินเยอะน่าดู เพราะว่ามันแพงมาก ฉันเลยคิดว่าเด็กผู้หญิงไร้บ้านคนนั้นที่แกสงสัยอาจจะเป็นแค่แพะรับบาปก็ได้นะ เขาอาจจะไม่รู้เรื่องอะไรเลยด้วยซ้ำ
อืม ขอบใจแกมากนะ นี่ วันนี้แกนึกอะไรอ่ะ ถึงมาทำสวนแต่เช้าเนี่ย
พอดีผมได้ยาฆ่าแมลงมาจากต่างประเทศนะครับ ผมเห็นว่าต้นไม้พี่พิมพ์อ่ะโดนแมลงกินไปหมดเลย เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับ
อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วเหรอ
ครับพี่พิมพ์ พี่พิมพ์มีอะไรหรือเปล่าครับ
พี่ขอบใจแกมากเลยนะ ตั้งแต่พ่อเสียไปต้นไม้พวกเนี้ยก็ไม่มีใครคอยดูแลเลย แกกลับมาก็ดีละ แกจะได้ช่วยพี่ดูแลบ้านแล้วก็บริษัทไง
ครับพี่พิมพ์ ที่ผมกลับมาก็เพราะว่าจะมาช่วยพี่เลยนะครับ
น่าเสียดายเนาะ แกดันไปอยู่เมืองนอกอ่ะ ก็เลยไม่ได้กลับมากราบศพพ่อเลย
ครับ ผมเสียใจมากๆเลย
แกรู้ใช่ไหมว่าพ่อรักแกมากอะถึงแม้ว่าแกจะไม่ใช่ลูกแท้ๆ แต่ว่าพี่กับพ่ออะก็รักแกมาก แกรู้ใช่ไหม
อืม ผมรู้ครับ งั้นผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับเหนียวตัวมากเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไงแก
แกว่างไหม
อืมว่างแกมีอะไรให้ฉันช่วยเหรอ
อืมมี แต่ว่าเดี๋ยวฉันเข้าไปหาแกที่โรงพยาบาลดีกว่า
โอเคเจอกัน เข้ามาได้ อ้าวแกนี่เองทำไมมาถึงไวจังอะ ว่ายังไงคะมีเรื่องอะไรให้ช่วย เอ๊ะ นี่มันยาฆ่าแมลงตัวเดียวกันที่พบจากศพพ่อแกเลยนี่ แล้วแกไปเอามาจากไหนอะ
ฉันก็ไปเอามาจากน้องชายของฉันเองแหละ
ฮะ น้องชายแกรู้จักยาฆ่าแมลงพวกนี้ด้วยเหรอ
อืมฉันก็งงเหมือนกัน เรื่องนี้แหละที่ฉันอยากให้แกช่วยอ่ะ
นี่อย่าบอกนะว่าแกสงสัยน้องชายแก ว่าเป็นคนฆ่าพ่อแกอะ
ใช่
ได้เดี๋ยวฉันช่วยแกเอง
โชคดีนะพี่สาว
คุณพิมพ์กำลังตกอยู่ในอันตรายอ่ะ เราจะช่วยคุณพิมพ์ยังไงดีอ่ะ
ฉันขอโทษนะทำขนมเธอหล่นหมดเลยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันซุ่มซ่ามเอง ขนมค่ะ ขนมสดๆ ใหม่ๆ ค่ะ
โอ๊ย นี่แกเบรกอะไรของแกเนี่ย
นั่นไงผู้หญิงคนนั้นแหละที่วางยาฆ่าพ่อฉันอะ เจอตัวจนได้เลย
นี่เธอ ตรงนี้ขายของไม่ได้นะ เฮ้ยอยู่นี่นะ
เฮ้ยโถเว้ยหนีไปอีกจนได้เลย
พิมพ์ฉันว่ารอผลชันสูตรดีกว่าไหมถ้าเด็กคนนั้นผิดจริงอ่ะเดี๋ยวเราอ่ะค่อยให้ตำรวจเขาจัดการเถอะ เธอนี่เองผู้หญิงที่ขายขนมคนนั้นอะ
ใช่ค่ะ คุณรู้จักฉันเหรอคะ
ก็ไม่เชิงหรอกแต่เธอน่าจะรู้จักเพื่อนฉันดีที่ชื่อพิมพ์น่ะ
อ๋อ คุณพิมพ์ รู้จักค่ะ คุณพิมพ์เคยพาฉันไปอยู่ที่บ้านด้วย คุณเป็นเพื่อนของเขาเหรอคะ
อืมใช่ทำไมอ่ะ
งั้นดีเลยค่ะ คุณช่วยรีบโทรหาคุณพิมพ์เถอะค่ะ เพราะว่าตอนเนี้ยรถของเขาโดนตัดสายเบรกค่ะ
ฮะแล้วเธอรู้ได้ยังไงหรือว่าเธอเป็นคนทำ
เปล่าค่ะ หนูไม่ได้ทำ แต่น้องชายของเขาต่างหากที่เป็นคนทำอ่ะ คุณรีบโทรหาคุณพิมพ์เถอะค่ะ ฉันเป็นห่วงเขาอ่ะ
เขาไม่ติดอ่ะทำยังไงดีอ่ะ
โห คุณพิมพ์
ฮัลโหลสวัสดีค่ะหมอเปิ้ลผู้สายค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอเปิ้ล ตอนนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นผู้หญิงหนึ่งรายประสบอุบัติเหตุรถชนเสาไฟฟ้าอาการสาหัสไม่ได้สติหมอเปิ้ลรีบเข้ามาที่ห้องฉุกเฉินด่วนเลยนะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวจะรีบไปนะคะ งั้นฉันขอตัวก่อนนะส่วนเรื่องพิมพ์อ่ะเธอไม่ต้องห่วงเดี๋ยวฉันจะจัดการเอง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ในที่สุด ทั้งบ้านทั้งบริษัท ก็เป็นของฉัน พวกแกไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ ต่อไปนี้ ฉันจะเป็นคนดูแลมันเอง <laughs>
แต่ฉันว่าอย่าเลยดีกว่านะ
นี่มันอะไรกันอ่ะพี่พิมพ์ตายแล้วไม่ใช่เหรอ <laughs> โถไม่น่าเลยพี่พิมพ์
พิมพ์เพื่อนฉันมันตายยากจ้ะ นายนี่แสดงละครเก่งจริงๆเลยนะ นี่ถ้าฉันไม่รู้ว่านายเป็นคนแอบวางยาฆ่าแมลงลงบนขนม รวมถึงแอบตัดสายเบรกรถของพิมพ์ฉันก็คงคิดว่านายอะรักพิมพ์มากๆเลย ถึงได้เสียใจขนาดเนี้ย
นี่แกอย่ามาใส่ร้ายฉันนะฉันไม่ได้ทำ
<laughs> นี่คุณห้า ฉันเป็นหมอนะฉันไม่ใส่ร้ายใครโดยที่ไม่มีหลักฐานหรอกเราพบลายนิ้วมือและ DNA ของคุณบนขนมและยาฆ่าแมลงนั้นด้วยรวมถึงเรื่องที่นายแอบตัดสายเบรกก็มีพยานที่รู้เห็นไปให้ปากคำกับตำรวจเป็นที่เรียบร้อยว่านายเป็นคนแอบตัดสายเบรกรถของพิมพ์ ซึ่งก็ตรงกับหลักฐานบนกล้องวงจรปิดแถวนั้นพอดี
ไม่นะ พี่พิมพ์ผมไม่ได้ทำนะพี่พิมพ์ต้องเชื่อผมนะ
ฉันผิดหวังในตัวแกจริงๆต่อจากนี้ไปนะฉันกับแก เราไม่รู้จักกันอีกส่วนแกก็เตรียมตัวไปชดใช้กรรมในคุกซะ แล้วอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าอีก ออกไป
ไม่นะพี่พิมพ์ต้องช่วยผมนะ พี่พิมพ์
คุณถูกจับแล้ว เชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักเลยครับ
พี่พิมพ์ พี่พิมพ์ต้องช่วยผมนะ
จบสักทีนะ
ขอบใจแกนะ
อืม แต่ก็มีอีกคนนึง ที่แก ต้องไปขอบคุณแล้วก็ขอโทษเขานะ
สวัสดีค่ะคุณพิมพ์
แพลว ฉันขอโทษ
แพลวไม่เคยโกรธคุณพิมพ์เลยค่ะ
เธอรู้ไหมว่าฉันตามหาเธอให้ทั่วเลยนะ แล้วนี่เธอจะไปไหนหรอ
แพลวก็กำลังย้ายมาอยู่กับคุณพิมพ์ไงคะ ถ้าคุณพิมพ์ไม่รังเกียจอะแพลวขอมาเป็นแม่บ้านที่นี่ได้ไหมแลกกับที่อยู่แล้วก็ข้าวฟรีได้ไหมคะ
ได้สิแต่ว่าฉันไม่ให้เธอเป็นแม่บ้านแล้วแหละ ฉันว่าจะให้เธอมาเป็นแฟนฉัน ตกลงไหม
ตกลงค่ะ